สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มันนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องน้องปานเฮยย่างคือเก่าเนาะ มันนี้ก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวโคกเที่ยวป่าเนาะพี่น้อง เราสิไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดเนาะ จักสิได้เพียงพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง มาหาเลาะโคกเลาะป่า จักสิได้พี่ช่างพี่น้อง
มาขุดอีก
คุณแม่ก็ขวัดกวากกวากกวากอยู่ เฮ็ดนี่มันบ่แม่นเฮ็ดกินเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดผีเบื่อเด้อนี่ กินไม่ได้
หาเห็ด
อีพ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดทั่วพี่น้อง ข่อยกับแม่ข่อยก็ไปหาเลาะโคก อีพ่อเพิ่นมาเฮ็ดทั่วคนเดียวเด้อพี่น้อง น้องเปาเพิ่นกะ อยู่เผาก้าพี่น้อง อยู่อยู่พูนพูน แม่ก็ขุดแมงขนูน มื้อนี้มาหาเลาะป่าพี่น้องเอ้ย แม่เอาบ่กกอีหลอก นี่กกอีหลอกพี่น้อง เอาไปแกงกินเนาะ แซ่บ มันตุบกับมานำ ยุ่งหลายแท้ นี่คือดอกเหมือดพี่น้อง ดอกน้อยแต่ก็งามเด้อ นี่ ภาพประจับ คุณแม่ก็ใส่กรุ๊ปมันอย่างไม่เชลอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไปเที่ยวป่ากันเลยมื้อนี้ ก็สิได้หยังไป เลาะป่าเลาะโค้งนี่แหละ
ไปกับแม่สองคนคือเก่าคือเดิมหั่นแหละพี่น้อง นี่มากระบกจะไหนก็ง่วแหลนนะมากระบกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คอยละอยากให้ย้อน ของในป่านี่โอ้ ลายพี่น้อง ห้องก็บริเข้ามาดนเติบแล้วหาเลาะเห็ดเพาะพี่น้อง จักสิมีหรือบ่ สมสิว่า เขาว่าเด้อ คอยว่ามันสิบ่มันยังบ่ทันได้เกิดมั้ง คุณแม่พาแต่ไปเลยเลย จักสิได้พี่ช่างดอก นี่พี่น้องมันเฒ่าเลยเนาะ
ไม่ใช่พิซซ่านั่นแหละ
เฒ่าแล้ว โอ้โต <laughs> โคหมดน้ำ เดี๋ยวเอาซื่อๆก็ไป
พาพี่น้องไปหลอกโคก พาพี่น้องไปชมป่าชมดอน ชมป่าชมดอน
สวน สวนปลามิกเจ้า ฮ้อนแห้งเลยพี่น้อง
จ้าหนัง
มันออกบ่เลยว่าจ้า ทางผู้หาจนเป็นแมงกระเบือเลยนะ นี่ เก็บนาง
นางก็เก็บนางกินโล
กินสดได้
กินสดได้กินดิบได้ โดนข้างเฮือนนะคะ
ได้สำนี้
นางเต้า
ได้ ได้ไปเบิดทุกอย่าง เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งนี่ นางกับแมงขนูน
ได้อยู่เว้ยนั่น นางเต้าเป็นนางคูน นางคูนไม่ใช่ตัวใหญ่
นางคูนก็มีเด้อพี่น้องแบบ มันสีโตสีเขียวแล้วก็ตัวใหญ่
ยังกินแซ่บกัน
กินแล้วอร่อยมาก เฮ็ดอลิดบ่มีติจ้ะ
แซ่บแล้วบ่เลย ใบมันขึ้นเขียว
บ่ได้หยังก็มาเฮ็ดทั่วต่อพี่น้อง
ฮาโกย เมื่อยแล้ว แม่ขนมก็ได้ บ่บ่มันเห็นมันโต
จับไม้พี่น้อง พอเพิ่นก็ตอกอีพุ่น
อ้าวหัว หัวหาว นั่นก็ มันต้องเก่าวันนี้เอาขึ้น
จ้า รุดมันจะเล่นกระปู
รุดเลย
บ่ตัวนี้รุดพี่
มาตอก
เรียกเครือเครือลำเทียน มันเข้าป่าไม้เหรอวะ
ไม่ใช่ไปคือลำเทียน
นี่ เครือมัน มันลำเทียน
เออ
กินแช่ใช่ไหม
เอาขึ้นนี่ โอ้
ไม่อยู่
ก็น่าขาดนะ
ฮะ
ขาดเลย มาดู จองรักมาดู
ข่อยยังบ่ทันได้ ได้จับหยังกับพี่น้องเพราะข่อยยังถ่ายคลิปอยู่
ดูเก้า มาได้เอา
ช่างพี่น้อง เฮ็ดพี่เบื่อบ่จัก
เออ
เห็ดพุงหมู
พุงหมู
กินได้ดอก
เอากินได้แล้วแต่ปกติมันขม
เฮ้ย
เบิ่ง เท่าหรือว่าเลยหนุ่ม
ยัง
น่าจะเป็นเห็ดขาวเนาะบ่เป็น อืม
ยังอย่างนี้
มันคมเห็ด คมกูคมแห้งดอก มีแกงมีหุงเออแกงคือกัน
คักเนาะ
มันอ่อนเชย
เฮาเฮาบ่ฮู้จักจักเฮ็ดพี่สังเฮาบ่เฮ็ดเฮาเฮ็ดเฮาบ่เอาซ้ำนี่
เห็ดพุงหมูเห็ดพุงหมา
ขย่างมาประเทศพี่น้อง
คมต้มเย็นเนาะ
แซ่บที่จะไปกิน
อ๋อ
แล้วแต่คนมักเนาะ
แซ่บคือกันแล้ว
ขึ้นใหม่ด้วย เออเนี่ย เงาตลับขึ้น ไม่ใช่ ขึ้นมา
บรรยากาศอยู่ตามดงตามป่า ป่ากับป่าน้อยๆดอก <laughs> ยุงก็มี พวกกับแป้งคุปีเพ่คุปี แบบซี่แห้งคักแล้วนี่เผือดเอาเฉยๆนี่ ก็มีลักหัวลักขังเนาะ เผือดไปเฉยๆไปช้าเอาไม้ตอกเนาะหักเลยเลย เห็ดไปตามป่าตามดอน จะได้ยามคนหาเห็ดเขาโค้มเข้ามากันเนาะก็ งัวกินข้าวคือเก้า จะมาเฮ็ดออกกันเนาะเขาเข้ามาหาเฮ็ดเลย อือไปนี่ เมื่อนี้เด็กเดือนที่คืนเขายัง งัวเขาไม่ได้ไปเลี้ยง เขาไม่ได้ไปหลัดอีก มันเข้ามากินก้ากินมงเขาละ เจ้าก็ได้เผากลางคืนมาก็ดี มาฮอดนี่สิมาเบิ่งหังหมดแดงนี่ ว่ามันจะมีแม่เป้งบ่หรือบ่ ป้าต เออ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 ครบเนาะ เออแม่แดงครบคนเด้อพี่น้อง โอ้ยธรรมชาติ อยู่อยู่ไปต้องหังมันเนาะมันก็ครบเลย นี่ คือหัวเฮาแหละนี่ หัวเฮาก็คล้องแท้ บักไป เอาไม้อือไปนี่ อือไปจังซี่แหละ เห็ดไปจังซี่แหละนี่ มีเงินนี่ใช้น้ำจับคือกับเจ้านี่คือสิสบายนี่ บ่ได้เห็ดจักเถื่อนเข้าหัวต่อกันกับนา กับนาเฉยข่อยพี่น้องเอ้ย เขาใส่น้ำนี่พวก แต่ข่อยบ่มีเงินซื้อน้ำจับดอกเนาะ ก็จะมีเงินซื้อหมูพริกเป็นนัวกินไปวันๆแหละพี่น้อง เงินก็บ่หลาย มีเงินใส่น้ำมาจับนี่ก็สบายแล้วบ่เฮ็ดจักเถื่อ อันนี้เฮ็ดอยู่คุปีคุปี สำหรับคลิปไปเลาะป่าเนาะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ก็จบซ้ำนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังไรดอกพี่น้องมีแต่พาพี่น้องมาหาเลาะโคกเลาะป่านะพี่น้องกับแม่สองคนแล้วก็มาเห็ดหัวซอยอีพอเนาะ
เที่ยวป่าเที่ยวดง เที่ยวป่าเที่ยวดอน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องปานเหยยางไปละพี่น้องสบายดี
สวัสดี